ผักส้มขี้โม้
เทพไทเทียบฟอร์มใหม่สิริกัญญาอิงแพทองธาร ดูสามด้าน ชี้มวยคนละรุ่น ฝีมือคนละชั้น แต่ผลเป็นอย่างไร ค่อยพิสูจน์กันในสนามเลือกตั้ง
ยายพูดถูกนะ ยายฮ่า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 
ให้ฉันจะวิเคราะห์เลยนะ ยังไงอ่ะสิริกัญญาก็สู้อุ้งอิงไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงเรื่องสติความสามารถหรือความสวยหรืออะไรนะ คือเธอมันจนไง มึงอายุแค่40ทั้งชีวิตมึงมีทรัพย์สมบัติแค่3 ล้านกว่าบาท แต่อุ้งอิงเนี่ย มันอายุก็30กว่า เท่าๆกับเธอนั่นแหละ แต่มันมีผัวมันมีลูก2 คน มันมีสมบัติที่ทักษิณยกให้มัน70,000 ล้าน พ่อมันรวยรวยเป็นล้านล้านล้านไม่ใช่500,000 ล้านนะ พ่อมันสร้างทุกอย่างเตรียมไว้ให้อุ้งอิงหมด ทั้งอำนาจทั้งบารมี ทั้งสสทั้งพรรคการเมือง แล้วเธอจะเอาอะไรไปเทียบ เธอเทียบอุ้งอิงไม่ได้หรอก ต่อให้ ไม่ต้องเธอกับอุ้งอิงอ่ะ แค่พรรคเธอก้าวไกลกับเพื่อไทยอ่ะ เธอยังไม่มีปัญญาจัดตั้งรัฐบาลเลย เพราะอะไรพรรคก้าวไกลอ่ะมีแต่คนพูดเก่ง ขี้โม้อ่ะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าขี้โม้อ่ะ ตาใสเก่งในสภาแต่เวลาทำงานทำงานไม่เป็น บางคนรูปหล่อหน้าตาดีพูดเก่งเลยแต่เวลาถึงเวลาทำงานมันทำไม่เป็นไง มันทำงานไม่เป็น